रंगों की मस्ती में डूबे झूम रहे नर नारी,
6xDuck present Toilet สุขาวดีที่รัก
भर के पिचकारी।
เรื่องราวเริ่มต้นที่หมู่บ้านนันกะออนรัฐอุตตรประเทศ สาวๆกลุ่มหนึ่งจับกลุ่มเดินคุยกันไปยังชายทุ่งที่อยู่ด้านนอกหมู่บ้านเพื่อจะถ่ายทุกข์หนักเบากันก่อนจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งขับรถไถส่องไฟมาใส่พวกเธอทำให้สาวๆทุกคนต้องรีบเอาผ้ามาปิดหน้าไว้ด้วยความเขินอายเพราะกลัวชายหนุ่มจะเห็นหน้าพวกเธอตอนกำลังปลดทุกข์ ตัดมาที่หนุ่มรถไถคันเดิมเขากำลังขับรถแซวสาวที่เดินอยู่ริมทางจังหวะนั้นเองจายาได้ยินเสียงหนุ่มรถไถแซวสาวเข้าพอดีเธอเลยเอากะลามะพร้าวในมือปาใส่หัวชายคนนั้นจนเขาร่วงลงมาจากรถไถก่อนที่เธอจะเดินหนีเข้ามาในบ้านซึ่งบ้านของเธออาศัยอยู่กัน4คนด้วยกันจากดิดพ่อของเธอวีด้าแม่ของเธอและคุณปู่ของเธอชื่อว่ากักกา ตัดมาที่เคชาร์ปเขานอนอยู่บนตักสาวสวยพร้อมกับเล่นนิ้วโป้งของเธอทำให้หญิงสาวเกิดอาการสงสัยว่าการเล่นนี้จะสื่อถึงอะไรตอนนั้นเองนารูน้องชายของเคชาร์ปได้โทรเข้ามาหาเขาพอดีและบอกให้เคชาร์ปรีบกลับบ้านโดยด่วนเพราะพ่อได้จัดพิธีแต่งงานให้แล้วเคชาร์ปได้ยินแบบนั้นจึงล่ำลาหญิงสาวทันทีและรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้าน เมื่อมาถึงบ้านคนที่เคชาร์ปจะแต่งงานด้วยไม่ใช่หญิงสาวแต่กลับเป็นควายตัวเมียเคชาร์ปเข้าพิธีแต่งงานกับควายเพื่อแก้เคล็ดตามความเชื่อของชาวฮินดูเพราะพ่อของเขาเป็นผู้ที่เคร่งในศาสนาและยังเป็นคนที่มีหน้ามีตาในหมู่บ้านระหว่างพิธีแต่งงานพ่อของเคชาร์ปได้บอกกับเพื่อนเขาว่าผู้หญิงที่จะมาเป็นสะใภ้ของบ้านต้องมีนิ้วโป้งซ้าย2นิ้วเท่านั้นถึงจะแต่งเข้ามาอยู่ในบ้านได้ตรงนี้จะเป็นความเชื่อของชาวฮินดูว่านิ้วโป้งนั้นคือไฟถ้ามี2นิ้วยิ่งจะช่วยให้ชีวิตเจริญยิ่งขึ้น หลังจากเสร็จพิธีทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปทำงานตามปกติบ้านของเคชาร์ปนั้นเปิดเป็นร้านขายจักรยานซึ่งถือว่าบ้านของเขามีหน้ามีตามีฐานะดีพอสมควร ตอนนั้นพ่อของเคชาร์ปเดินทางมาถึงที่ร้านพร้อมกับบอกนารูว่าเขาจะมาดูแลร้านเองชั่วคราวเพราะบัญชีในร้านมีปัญหานิดหน่อยและสั่งให้เคชาร์ปกับนารูนำจักรยานไปส่งให้กับลูกค้าและทั้งคู่ก็ต้องทำตามที่พ่อสั่งแต่โดยดี เมื่ออยู่บนรถไฟเคชาร์ปได้เจอกับจายาแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเจอกันที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าเคชาร์ปเขาเข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำโดยที่เขาไม่ได้ล็อกประตูพอปลดทุกข์เสร็จแล้วเขาก็ไม่ยอมล้างมืออีกแต่พอนึกได้หันกลับมาล้างมือก็ทำน้ำกระเด็นใส่หน้าเธอซะงั้นทำให้เธอออกมาต่อว่าเขาว่าคุณบ้าไปแล้วหรือไง เมื่อรถไฟมาถึงที่หมาย เคชาร์ปกับนาลูก็รีบเอาจักรยานมาส่งให้ลูกค้า โดยในตอนแรกเคชาร์ปไม่รู้ว่านี่คือบ้านของจายา อย่างไรก็ตาม จักรยานที่นำมาส่งดันผิดคันซะงั้น เพราะจักริดพ่อของจายา สั่งจักรยานแม่บ้านกับทางร้าน แต่ที่เอามาส่งให้ดันเป็นจักรยานผู้ชายทรงสปอร์ต เคชาร์ปจึงแนะนำว่าแค่ตัดโครงเหล็กด้านบนออกก็ใช้ได้แล้ว ก่อนที่เขาจะรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา แต่แล้วก็ต้องเลี้ยวกลับมาอย่างไว เพราะจายาเดินเข้ามาพอดี ตอนนี้เคชาร์ปรู้แล้วว่านี่คือบ้านของจายา และทั้งคู่ได้พูดคุยกันนิดหน่อย ก่อนที่เคชาร์ปจะขอตัวกลับ แต่เขาก็ดันซุ่มซ่าม ขับรถไปเกี่ยวกับรถเวสป้าของพ่อจายา จนมาล้มลงไปนอนกับพื้น ออกมาได้สักพัก เคชาร์ปกับนาลูได้เห็นป้ายประกาศของจายา ซึ่งจายาเป็นนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่นของรัฐอุตตรประเทศ และยังเป็นเด็กสาวที่มีหัวคิดสมัยใหม่ เมื่อเห็นดังนั้น นาลูจึงบอกให้พี่ชายของเขาลืมเรื่องราวของจายาไปซะเถอะ เคชาพยายามตามจีบจายา เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่ใกล้เธอ ทำแม้กระทั่งแอบถ่ายรูปของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง จายากำลังจะกลับบ้าน เธอได้เห็นรูปของตัวเอง อยู่ในโฆษณาร้านจักรยานของเคชาร์ปทำให้เธอนั้นโมโหเป็นอย่างมาก จายามาที่ร้านจักรยาน เธอสั่งให้เคชาร์ปเอาโปสเตอร์รูปเธอออก ก่อนจะเดินออกมาจากร้านด้วยความโมโห จนเธอลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้าน จังหวะนั้นเอง อานูซึ่งเป็นญาติของเคชาร์ปเธอโทรเข้ามาปรึกษาเขาว่า เธอมีปัญหากับครอบครัวอีกแล้ว เขาจึงแนะนำให้อานูกับแฟนหนุ่ม พากันหนีไปอยู่ที่เนปาล ก่อนที่จะวางสายไป ซึ่งทุกอย่างที่คุยสายกันนั้น จายาได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งเธอไม่พอใจไปอย่างมาก กับคำแนะนำของเคชาร์ปแต่เคชาร์ปบอกว่านั่นคือความรักที่เขาแนะนำให้กับน้องสาวคนนี้ โดยแก้ปัญหาให้หนีตามกันไปซะ แต่จายากลับคิดว่าอยากให้คุยกันเพื่อแก้ปัญหามากกว่า พร้อมกับสบถใส่เคชาร์ปว่าคุณมันบ้าไปแล้ว ก่อนที่เธอจะรีบเดินกลับบ้าน โดยมีเคชาร์ปขี่มอเตอร์ไซค์คอยตามมาส่งเธอ วันรุ่งขึ้น เคชาร์ปกับนาลูแต่งตัวอย่างหล่อ พวกเขาจะไปร่วมงานเทศกาลโฮลี ซึ่งจะคล้ายกับเทศกาลสงกรานต์ของไทย แต่ที่นี่จะใช้แป้งฝุ่นเป็นสีปาใส่กัน และเทศกาลนี้ใครที่เคยมีปัญหาทะเลาะกันโกรธกัน ก็จะมาเคลียร์เปิดใจต่อกันในวันนี้ เคชาร์ป and the gang เห็นจายานั่งอยู่ตรงบันได เขาจึงได้วางแผนอะไรบางอย่าง แต่เมื่อจายาเห็นหน้าเขา เธอกลับไม่พอใจขึ้นมา และต่อว่าเคชาร์ปว่า อายุก็ขนาดนี้แล้ว ยังมาทำเรื่องไร้สาระอะไรอีก คอยตามตื้อผู้หญิงอยู่ได้ และระหว่างเรา มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เพราะเราแตกต่างกันเกินไป เคชาร์ปได้ฟังจึงสวนกลับไปว่า แว่นตากับเสื้ออาจจะเป็นของปลอม แต่หัวใจของเขามันเป็นของจริง และพร้อมจะยืนเคียงข้างเธอ ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกัน ก่อนที่เขาจะลบเบอร์โทรศัพท์ของเธอออก และก็เดินหายไปจากตรงนั้น พอหลังจากนั้นสถานการณ์กลับตาลปัตรจายายืนครุ่นคิดกับคำพูดของเคชาบที่มันบาดหัวใจแต่มันทำให้เธอรู้สึกดีมากจายาในตอนนี้เธอได้ตกหลุมรักเคชาบเข้าซะแล้วและได้เป็นฝ่ายตามตื้อเคชาบซะงั้นเธอวางแผนแกะป้ายด้านหลังจักรยานออกและมาที่ร้านเพื่อให้เคชาบจัดการให้เมื่อมาถึงร้านเคชาบก็เล่นตัวเขาไม่ยอมทำให้เธอและขอให้เธอกลับไปซะแต่จายาก็ไม่ยอมเธอดึงแขนเขาเอาไว้พร้อมกับบอกว่าเธอเป็นแค่นักศึกษาที่มีแนวคิดสมัยใหม่แต่ก็อยากมีโมเมนต์โรแมนติกในชีวิตบ้างเคชาบได้ยินแบบนั้นจึงตะโกนสั่งงานกับลูกน้องในร้านก่อนที่เพลงแขกจะบรรเลงขึ้นพวกเขาเต้นจีบกันข้ามภูเขาไป8ลูกก่อนทั้งคู่จะตัดสินใจคบหากันเป็นแฟนในวันนั้น เคชาร์ปได้เข้ามาพูดคุยกับครอบครัวจายาเพื่อหารือเรื่องการแต่งงานซึ่งทางครอบครัวจายาก็ขอให้ดูแลจายาให้ดีๆจากนั้นเคชาร์ปกับนาลูก็ได้เดินทางมาบอกพ่อของเขาแต่ปันดิตจีเขายังคงยืนการว่าการที่จะแต่งงานได้นั้นผู้หญิงคนนั้นต้องมีนิ้วโป้งซ้าย2นิ้วเคชาร์ปได้มาปรึกษากับจายาอยู่ที่ร้านกาแฟริมทางแห่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นเองเขาได้สังเกตเห็นขิงที่วางอยู่มันมีลักษณะคล้ายกับนิ้วคนเขาจึงคิดแผนการบางอย่างเคชาร์ปได้สั่งให้ทางร้านทำขี้ผึ้งเป็นนิ้วปลอมขึ้นมาและให้จายาถักไหมพรมเป็นถุงมือ6นิ้วก่อนที่เขาจะเอามันมาหลอกพ่อของตัวเองปันดิตจีได้เห็นถึงกับตะลึงและเขาก็ต้องยอมให้ลูกชายแต่งงานกับจายา วันแต่งงานขบวนขันหมากของเคชาร์ปได้มารับจายาที่บ้านของเธอก็จะพากลับมาทำพิธียังบ้านของตัวเองเมื่อพิธีการเสร็จเรียบร้อยพวกเขาทั้งคู่ก็ได้เข้าห้องหออย่างหวานชื่น รุ่งสางเวลา 4:45 นาทีซานาซึ่งเป็นญาติของเคชาร์ปได้เดินมาเคาะหน้าต่างห้องพร้อมกับชวนจายาไปเข้าสู่โลตาปาร์ตี้นั่นก็คือการที่ผู้หญิงในหมู่บ้านทุกคนจะเดินทางออกไปยังชายทุ่งเพื่อถ่ายทุกข์หนักเบากันเหมือนที่เราได้เห็นในตอนต้นเรื่องจายาได้ยินจึงบอกว่าจะตามไปก่อนที่เธอจะหันมาถามเคชาร์ปว่าที่บ้านของเขาไม่มีห้องน้ำเหรอเคชาร์ปตอบว่าไม่มีรวมถึงคนในหมู่บ้านนี้ส่วนมากไม่มีห้องน้ำในบ้านและห้องน้ำสาธารณะก็แทบจะไม่มีอยู่เลยส่วนมากจะปลดทุกข์กันตามทุ่งนาหรือพงหญ้าจายาได้ยินก็โมโหขึ้นมาและก็ต้องยอมเดินตามซานาออกไป เมื่อมาถึงชายทุ่งจายาบอกตรงๆว่าเธอไม่สามารถทำมันได้พร้อมกับโยนโถลงกับพื้นและเดินกลับบ้านมาหาเคชาร์ปเธอบอกว่าเคชาร์ปต้องจัดการอะไรสักอย่างไม่งั้นเธอจะกลับไปอยู่บ้านเมื่อพูดจบก็ถึงเวลากินข้าวเช้าทุกคนล้อมวงนั่งกินข้าวกันเคชาร์ปได้บอกกับพ่อว่าเขาจะต่อเติมบ้านและจะสร้างห้องน้ำเล็กๆไว้ในบ้านปันดิจีได้ยินลูกชายพูดแบบนั้นก็โมโหอย่างหนักเพราะเขาเป็นคนที่เคร่งในศาสนาอย่างรุนแรงและคิดว่าการมีสิ่งปฏิกูลในบ้านเป็นสิ่งไม่ดีเพราะมันจะทำให้บ้านหม่นหมองจึงเป็นเหตุสำคัญว่าในอดีตทำไมบ้านในประเทศอินเดียส่วนมากไม่มีห้องน้ำอยู่ภายในตัวบ้าน ตกดึกปันดิจีก็ยังโกรธไม่หายเขาไม่ยอมกินข้าวพร้อมย้ำว่าถ้าอยากจะสร้างห้องน้ำก็รอให้เขาตายซะก่อนทำให้เคชาร์ปเครียดเป็นอย่างมากเพราะอีกฝ่ายก็เป็นเมียเพิ่งแต่งเข้ามาอีกฝ่ายก็เป็นพ่อแท้ๆของเขาเคชาพยายามปลอบใจให้ภรรยาใจเย็นลงแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอมท่าเดียวเลยและต้องการให้เคชาร์ปแก้ปัญหานี้โดยเร็วนาลูจึงบอกพี่ชายว่าให้ลองไปหาปาทานดูซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับปันดิจีและที่บ้านของเขาก็มีห้องน้ำอยู่ในบ้านเพราะปาทานเขาเป็นคนที่มีแนวคิดสมัยใหม่ รุ่งขึ้นอีกวันเคชาร์ปเลยพาจายาไปหาปาทานซึ่งก็มีวิธีรับขวัญเล็กๆขึ้นมาปาทานถามว่ามีธุระอะไรถึงได้มาหาเขาเคชาร์ปบอกว่าจายาจะมาเยี่ยมคุณย่าซึ่งแม่ของปาทานเธอก็มีอายุมากแล้วและเป็นผู้ป่วยติดเตียงจังหวะนั้นเคชาร์ปได้กระซิบบอกจายาว่าในห้องคุณย่ามีห้องน้ำอยู่ด้วยจายาได้ยินก็แอบยิ้มและเดินขึ้นมาเข้าห้องน้ำอย่างสบายใจ ระหว่างเดินทางกลับทั้งคู่ได้มีปากเสียงกันเพราะจายารู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำอยู่เหมือนเป็นขโมยทำให้เคชาร์ปหลุดปากต่อว่าเธอว่าเธอเอาแต่ใจมากเกินไป ตกดึกจายาได้ปลุกเคชาร์ปและขอให้เขาพาไปที่ชายทุ่งเธออยากจะปลดทุกข์หนักเขาได้กล่าวขอโทษเมียรักในเรื่องเมื่อเช้านี้และพาเธอมาปลดทุกข์ที่ชายทุ่งแต่ตอนนั้นเองปันดิจีขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นเธอเข้าทำให้จายารู้สึกอายเป็นอย่างมากและเมื่อกลับมาบ้านเธอก็ไม่ยอมเอาผ้าโพกหัวไว้นั่นยิ่งทำให้ปันดิจีไม่พอใจมากขึ้นไปอีกและตะคอกใส่หน้าลูกชายว่ามัวแต่ห่วงเมียไม่ห่วงเรื่องอื่นๆที่เกิดขึ้นเคชาร์ปเลยออกมาปรับทุกข์กับเพื่อนๆอยู่ที่ริมทุ่งนอกเมืองนาลูก็ขัดพี่ชายว่าไม่อยากให้เอาปัญหาในบ้านออกมาเล่าเคชาร์ปไม่สนใจและเล่าปัญหาให้เพื่อนๆฟังพร้อมกับบอกว่าตอนนี้จายาทำให้ชีวิตของเขาเหมือนกับตกอยู่ในนรกเพื่อนของเขาจึงแนะนำว่าให้พาไปหาคุณย่าที่โกลักปูเพราะรถไฟจะมาจอดที่หมู่บ้านเป็นเวลา7 นาทีด้วยกันเคชาร์ปได้ยินแบบนั้นก็คิดอะไรดีๆออกมาได้ รุ่งเช้าเขาได้พาภรรยาซ้อนมอเตอร์ไซค์ตรงมายังสถานีรถไฟและให้จายาขึ้นไปเข้าห้องน้ำจนปลดทุกข์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็พาเธอกลับมายังบ้านแผนการนี้เป็นไปได้ด้วยดีเมีย happy ชีวิตคู่ของเขาเริ่มมีความสุขมากขึ้นแต่แล้วเช้าวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เคชาร์ปกำลังจะพาจายามาที่รถไฟตอนนั้นปดิจีสั่งให้เคชาร์ปแวะเอาเอกสารไปส่งให้ปาทานด้วยเคชาร์ปจำใจต้องทำตามและได้พาจายามาส่งที่รถไฟก่อนจะเอาเอกสารมาให้ปาทานตอนนั้นเองจายาที่ปลดทุกข์เสร็จแล้วเธอก็ออกจากห้องน้ำไม่ได้เพราะมีคนเอาของมาวางขวางประตูไว้ตอนนั้นเองรถไฟก็เริ่มเคลื่อนตัวออกจากชานชาลาเคชาร์ปที่เสร็จธุระแล้วเมื่อขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงและเห็นว่ารถไฟกำลังเคลื่อนตัวออกไปเขาเลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาและตะโกนให้จายากดสัญญาณฉุกเฉินเพื่อให้ขบวนรถไฟหยุดแต่เธอก็ไม่ยอมทำตามพร้อมมองหน้าสามีด้วยความอาลัยเช่นเดียวกับเคชาร์ปที่มองภรรยาจากไปด้วยความเศร้า วันเวลาผ่านไปเคชาร์ปโทรไปติดต่อหาจายาพร้อมกับเล่าถึงข่าวลือที่คุยกันว่าเมียเคชาร์ปหนีไปเพราะห้องน้ำจายาบอกว่าคุณคงดีใจมากสินะที่เห็นภรรยาออกไปถ่ายนอกบ้านก่อนจะตัดสายเขาทิ้งไป ตอนนั้นเองหนังสือพิมพ์ก็ได้ลงข่าวในเรื่องนี้ว่าเมียเคชาร์ปหนีไปเพราะไม่มีห้องน้ำใช้ทำให้เป็นดิจียิ่งทวีความโมโหขึ้นไปอีกซึ่งที่มาของข่าวก็มาจากลาดโกติซึ่งเขาเป็นเพื่อนของเคชาร์ปก่อนที่เขากับนาลูจะเดินทางมายังสำนักพิมพ์เพื่อมาฟังคำตอบในเรื่องนี้และได้หวดลาดโกติไปหลายทีซึ่งลาดโกติบอกว่าข่าวลือมันแพร่กระจายไปทั่วทำให้หนังสือพิมพ์ของเขาจำเป็นต้องเล่นข่าวนี้ด้วยและบอกว่าบางทีอาจจะมีทางช่วยให้จายากลับมาอยู่ที่บ้านอีกครั้งก็ได้ ทางด้านจายาที่กลับไปอยู่บ้านก็นึกขึ้นมาได้ว่านิ้วโป้งปลอมนั้นหายไปและพอดีกับที่ปัณฑิตจีเจอมันอยู่ในกองฟางทำให้เขาโมโหลูกชายมากขึ้นไปอีกเมื่อทั้งคู่กลับมาเลยถูกโวยวายให้ชุดใหญ่แม้นาลูจะพยายามอธิบายแต่พ่อของเขาก็ไม่ฟังถึงเหตุผลเลยว่าทำไมพี่ชายถึงต้องทำแบบนี้ ในตอนนั้นเองได้มีกองถ่ายมาถ่ายละครในลานหมู่บ้านเคชากับนาลูก็ได้ไปดูด้วยและเคชาก็สังเกตเห็นว่ามีห้องน้ำเคลื่อนที่ให้บริการอยู่เขาจึงคิดวางแผนจะขโมยมันในตอนดึกคืนนี้ ตกดึกเคชาร์ปนาลูและลาดโกติได้มาทำตามแผนที่วางเอาไว้จนสำเร็จเขาได้เอามันมาวางไว้หน้าบ้านโดยจะรอให้พ่อของเขาเดินทางไปอักลาซะก่อนจากนั้นก็จะนำห้องน้ำเข้าไปติดตั้งภายในบ้าน พอพบค่ำเขาได้นัดเจอกับจายาที่ชายทุ่งนอกเมืองทั้งคู่เมื่อพบกันอีกครั้งก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากแต่แล้วตอนนั้นเองโทรศัพท์ของเคชาร์ปได้ดังขึ้นพร้อมกับข่าวร้ายว่าเขานั้นโดนแจ้งจับเพราะเขาไปขโมยรถห้องน้ำของกองถ่ายมาปันดิจีเห็นลูกชายโดนจับก็รู้สึกสมเพชว่าเลี้ยงลูกมาผิดๆสอนเขาผิดๆพร้อมกับให้ตำรวจขังเคชาร์ปไว้และตอนนั้นเองดาดี้ย่าของเคชาร์ปเดินทางมาถึงพร้อมกับตรงไปยังบ้านของจายาและได้บอกว่าตอนนี้เคชาร์ปโดนจับติดคุกและโบยใส่จายาว่าเป็นคนทำให้เรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นตอนนั้นเองได้มีกลุ่มหญิงสาวเดินผ่านมาเพื่อจะพากันไปปลดทุกข์จายาจึงถามพวกเธอว่าทำไมผู้หญิงถึงต้องโดนกดขี่ต้องออกไปถ่ายนอกบ้านทำไมต้องทำงานหนักอยู่ฝ่ายเดียวส่วนพวกผู้ชายนั้นทำอะไรก็ได้และทำไมต้องปล่อยให้ธรรมเนียมประเพณีเก่าๆมาคอยกดขี่ข่มเหงพวกเราด้วยพอพูดจบเธอก็โยนกระโถนลงกับพื้นท่ามกลางความตะลึงของทุกคน จายาเดินทางมาหาสามีที่โรงพักพร้อมกับขอโทษหัวหน้ากองถ่ายซึ่งเขาไม่ติดใจเอาความอะไรเพราะเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์ขโมยรถห้องน้ำมาก่อนจากนั้นเคชาก็ถูกปล่อยตัวออกมา วันรุ่งขึ้นมีเทศกาลโฮลี่ขึ้นอีกครั้งวิด้าได้เตือนสติลูกสาวว่าให้ระลึกว่าเคชาร์ปรักลูกมากแค่ไหนแต่ทางปู่กับพ่อก็บอกว่าถ้าเจอหน้าเขาให้หวดเคชาร์ปให้ตายไปเลยจันยาตัดบทเธอจะไม่เจอเขาอีกอย่างเด็ดขาดเคชาร์ปที่ยืนแอบฟังอยู่ก็รู้สึกเสียใจและเขาก็เดินออกมาจากตรงนั้น เมื่ออยู่ในงานทั้งคู่ก็ได้เจอหน้ากันอีกครั้งพร้อมกับเพลงแขกที่บรรเลงขึ้นและก็เต้นง้อกันข้ามภูเขาอีก2ลูกแถมจายาเอาไม้ตีเคชาบจนน่วมไปทั้งตัวเพื่อแสดงออกถึงความรักที่หนักหน่วง เมื่อจบงานเทศกาลเคชาบและนาลูมานั่งอยู่หน้าบ้านของจายาจายาที่เห็นจึงเดินเอายามาทาให้กับสามีพร้อมกับบอกว่าบ้านเธอมีห้องน้ำตั้งแต่เธอยังเด็กแต่ก็ยังยึดถือประเพณีดั้งเดิมซึ่งจายายืนยันว่ายังไงเคชาบก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของทุกคนได้เคชาบขอให้เธอกลับบ้านแต่เธอก็ไม่ยอมก่อนจะเดินเข้าบ้านไปทิ้งให้เคชาบยืนเสียใจอยู่ตรงนั้นและนั่นทำให้เขาคิดจะทำอะไรบางอย่าง รุ่งเช้าวันนี้มีการประชุมในหมู่บ้านในเรื่องของห้องน้ำเพราะเคชาบต้องการให้มีการสร้างห้องน้ำสาธารณะเพื่อให้ทุกคนได้เข้ามาใช้และหยุดการขับถ่ายกลางแจ้งแต่หัวหน้าหมู่บ้านก็ไม่ยอมและไม่ต้องการให้เคชาบมาทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานในเรื่องของการห้ามไม่ให้มีห้องน้ำอยู่ภายในตัวบ้านหรือในบริเวณหมู่บ้านแม้ว่าเขาจะขอร้องแค่ไหนแต่หัวหน้าหมู่บ้านก็ไม่ฟังแถมยังพูดภาษาสันสกฤตใส่แต่เคชาบก็สวนกลับไปด้วยภาษาเดียวกันทำให้หัวหน้าหมู่บ้านถึงกับอึ้งเคชาบยังยืนยันว่าไม่ว่ายังไงเขาก็จะสร้างห้องน้ำให้ได้ ทางด้านจายาเธอได้ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการสร้างห้องน้ำสาธารณะซึ่งมีหลายคนในรัฐบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เธอได้ส่งข้อมูลมาให้สามีของเธอและกำชับให้เขาอ่านดีๆจากนั้นเคชาบกับนาลูก็ได้เดินทางมายังมัทุราซึ่งเป็นเมืองหลักในรัฐอุตตรประเทศเพื่อมายังหน่วยงานราชการ เมื่อมาถึงเคชาบได้เข้ามาหาเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งซึ่งเขาก็จำเคชาบได้เพราะเขาเคยเห็นในหนังสือพิมพ์เคชาบได้ถามถึงห้องน้ำจำนวน 3,000 แห่งที่ทางรัฐบาลกับผู้ว่าการรัฐจะสร้างให้เขาต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้และขู่ว่าจะแฉเรื่องนี้ออกมาให้ประชาชนรับรู้เจ้าหน้าที่คนนั้นจึงได้พาทั้งคู่มาดูภาพสไลด์พร้อมแผนผังภายในเมืองและได้คำตอบว่ารัฐบาลมีแผนและมีงบในการสร้างห้องน้ำแต่ประชาชนกลับไม่ต้องการพวกเขาเลยต้องเอางบส่วนนี้ไปทำประโยชน์ตรงอื่นแทนนั่นก็คือการสร้างอาชีพให้กับประชาชนพร้อมบอกว่าเมืองที่เคชาบอยู่มีอายุมานานซึ่งรัฐบาลมีแผนการจะวางท่อระบายน้ำแต่ก็ถูกชาวบ้านคัดค้านเคชาบถามว่าเราจะมีทางทำอะไรได้บ้างเจ้าหน้าที่ราชการจึงแนะนำให้ไปแจ้งกับ PIL ซึ่งเป็นองค์กรที่รับร้องเรียนโดยตรงในเรื่องของสาธารณประโยชน์ เคชาบกับนาลูจึงเดินทางมายัง PIL และได้คุยกับนักกฎหมายพร้อมกับรวบรวมข้อมูลภาพถ่ายของคนที่ปลดทุกข์ในที่สาธารณะเพื่อส่งมาให้กับนักกฎหมายเคชาบถ่ายรูปทุกอย่างเพื่อรายงานไปให้ภรรยาสุดที่รักก่อนที่เขาจะกลับมาหาเจ้าหน้าที่ในมัทุราอีกครั้งเขาบอกกับเคชาบว่าตอนนี้เบื้องบนได้รับทราบแล้วและจะสร้างห้องน้ำให้เสร็จภายใน11 เดือนเคชาบตัดพ้อว่านานเกินไปเจ้าหน้าที่จึงเตือนว่าสิ่งที่เคชาบกำลังสู้อยู่มันคือรัฐบาลความเชื่อประเพณีของคนเก่าแก่ที่ยึดถือกันมานานนมเคชาบได้ยินแบบนั้นก็พูดอะไรไม่ออก เคชาบอกกับนารูว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองและเปลี่ยนแปลงคนในบ้านก่อนเขาตัดสินใจขายมอเตอร์ไซค์สุดที่รักและเอาเงินที่ได้มานั้นเอามาสร้างห้องน้ำบริเวณหน้าบ้านของตัวเองซึ่งห้องน้ำแห่งนี้เปรียบได้กับทัชมาฮาลที่เขามีให้กับภรรยาสาวอย่างจายาทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีและผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มตื่นตัวกันมากขึ้นกับเรื่องนี้รวมถึงผู้หญิงหลายคนในหมู่บ้านก็เริ่มจะเห็นด้วยกับเคชาร์ปแต่นั่นไม่ใช่กับย่าและพ่อของเขา เคชาร์ปสร้างห้องน้ำจนเสร็จและเตรียมไปง้อจายากลับมาหาเขาอีกครั้งแต่แล้วในเช้าวันหนึ่งหัวใจของเคชาร์ปต้องแหลกสลายอีกครั้งเมื่อพ่อของเขาสั่งให้ชายฉกรรจ์มาทำลายห้องน้ำเคชาร์ปสู้สุดกำลังและปกป้องห้องน้ำเอาไว้ได้แต่ก็เสียหายไปเยอะมากเขาร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนดูเหตุการณ์เคชาร์ปถามว่าคุณมีลูกแล้วแต่คุณไม่อายบ้างเหรอที่ต้องออกไปขับถ่ายกลางแจ้ง ตัดมาในตอนดึกเคชาร์ปต้องเศร้าหนักเข้าไปอีกเมื่อจายาบอกว่าไม่ต้องติดต่อมาหาเธออีกและเธอต้องการที่จะหย่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในสังคมอินเดียเพราะตามหลักศาสนาฮินดูเมื่อแต่งงานแล้วห้ามเลิกกันเด็ดขาดต้องเป็นคู่กันไปอีก7ชาติและนักข่าวได้เข้ามายังหมู่บ้านนางกะออนเพื่อสัมภาษณ์เคชาบและจายาฝ่ายสาวยืนยันว่าเธอต้องการหย่าซึ่งสิ่งที่ทำให้เธอตัดสินใจแบบนี้ส่วนหนึ่งมาจากประเพณีที่กดขี่ข่มเหงและผู้หญิงหลายๆคนที่ไม่รักตัวเองส่วนทางเคชาบอกกับนักข่าวว่าเขาได้สร้างห้องน้ำเสร็จแล้วแต่ก็โดนพ่อบังเกิดเกล้าทำลายและย้ำกับชายทุกคนทั่วอินเดียว่าถ้าอยากมีเมียก็ต้องมีห้องน้ำในบ้านด้วย จากการลงสัมภาษณ์ของนักข่าวทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นระดับประเทศซึ่งบรรดาคนใหญ่คนโตของรัฐบาลก็ไม่นิ่งดูดายแต่อย่างใดรีบหาทางออกให้กับเรื่องนี้ทันทีโดยเฉพาะในรัฐอุตตรประเทศภายในสำนักงานราชการได้มีการล็อกประตูห้องน้ำเอาไว้เป็นเวลา7วันด้วยกันเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้รับรู้ถึงความยากลำบากของประชาชนจนมีข่าวดีออกมาว่าเวลาในการสร้างห้องน้ำถูกลดลงเหลือเพียง10เดือนเท่านั้น กักกาเดินทางมาหาปัณฑิตจีเพื่อเปิดใจคุยกับเขาแต่ดูเหมือนว่าปัณฑิตจีจะยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมกักกาจึงได้เตือนและสอนว่าถึงคุณเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตกดึกคืนนั้นจายากับเคชาบนั่งคุยกันเขาชวนเธอหนีจากปัญหาเหล่านี้และพากันไปสร้างชีวิตที่อื่นแต่เธอก็ไม่ยอมเพราะไม่ต้องการทำลายชีวิตของสามีและตอนนี้ผู้หญิงทั่วประเทศจับตามองมาที่เธอเธอจำเป็นต้องหย่าไม่งั้นทุกคนจะมองเธอเป็นตัวตลกเคชาบได้ยินก็เข้าใจเขาบอกว่าเจอกันที่ศาลในตอนเช้าแล้วกัน รุ่งเช้าตอนนี้มีหญิงสาวหลายคนจับกลุ่มชุมนุมเพราะเห็นด้วยกับแนวคิดในการสร้างห้องน้ำไว้ในบ้านและไม่ต้องการให้จายาหย่ากับสามีแต่อีกด้านก็มีชายหนุ่มหลายคนเดินทางมาประท้วงเช่นเดียวกันแต่ตอนนั้นเองที่บ้านของเคชาร์ปได้มีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อดาดี้ลื่นล้มหน้าบ้านจนเธอนั้นลุกไม่ขึ้นซึ่งเธอต้องการจะเข้าห้องน้ำและขอปัณฑิตจีพาเธอเข้าห้องน้ำที่หลานชายสร้างเอาไว้ แม้ปานิจีจะไม่เห็นด้วย แต่ก็ขัดใจแม่ไม่ได้ เขาจึงวิ่งมาหยิบน้ำราดตัวเอง เหมือนกับเรียกสติให้กลับคืนมาอีกครั้ง และเขาก็ตระหนักได้ถึงการมีห้องน้ำไว้ในบ้าน ตัดกลับมาที่ศาลอีกครั้ง จายาและเคชาบเดินทางมาถึงที่ศาลเป็นที่เรียบร้อย และเตรียมที่จะทำการหย่าร้างกัน ตอนนั้นเองมีเจ้าหน้าที่นำเอกสารเข้ามา เพื่อให้อัยการได้ดู เมื่อดูเอกสารครบถี่ถ้วนแล้ว เขาจึงสั่งว่าเคชาบและจายาหย่ากันไม่ได้ เพราะมีคำสั่งมาจากเบื้องบน เพราะตอนนี้ผู้ว่าการได้ตอบรับคำขอในการสร้างห้องน้ำในหมู่บ้านแล้ว โดยจะรีบเตรียมการให้ไวที่สุด ทุกคนได้ทราบข่าวก็ดีใจกันยกใหญ่ ยกเว้นเพียงเคชาบที่ยังคงกังวลกับทางพ่อเขาอยู่ จังหวะนั้นเองปณิจีเดินทางมายังศาลเขาได้กล่าวขอโทษลูกชายและลูกสะใภ้พร้อมกับอนุญาตให้มีห้องน้ำภายในบ้านได้ ทุกคนได้ยินก็ดีใจเป็นอย่างมาก และก็เข้าสวมกอดกันด้วยความดีใจ ภาพตัดมาในพิธีเปิดห้องน้ำที่อยู่ภายในบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และปิดท้ายด้วยประโยคสุดคมของเคชาบว่าจำไว้ถ้าคุณอยากมีเมีย คุณต้องมีห้องน้ำก่อน และหนัง ก็ได้จบลงไป เอาละครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงนี้นะครับ Toilet สุขาวดีที่รัก หนังสนุกมากเลยครับ ทุกฉากทำออกมาได้ดี และลงตัวเป็นอย่างมาก เป็นหนังบอลลีวูดที่ผมชอบมากอีกเรื่องหนึ่งเลยล่ะครับ หนังเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องของนายชีวามนาลี และนางอานิต้านาลี ที่เกิดขึ้นในปี 2012 ที่ได้ออกมาเรียกร้องให้มีการสร้างห้องน้ำสาธารณะ เพื่อไม่ให้ผู้หญิงไปขับถ่ายริมท้องทุ่ง เนื่องจากกว่า 50% ของคดีอาชญากรรมในประเทศอินเดีย เกิดจากการที่หญิงสาวไปขับถ่ายในที่ลับตาคน ตามท้องทุ่งและในที่อื่นๆ หลายๆ ครั้ง พวกเธอก็โดนกระทำจากสถานที่เหล่านั้น โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง6xDuck ไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัตสวัสดีครับ